นิทานสอนใจเรื่อง หลงลมปาก
ในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ป่าลึกแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าอิด เขาเป็นเพียงคนเผาถ่านธรรมดา อาศัยอยู่ในเรือนมุงจากหลังเล็กๆ กับภรรยา ชื่อนางรื่น และลูกน้อยวัยเพียง 1 ขวบปี ชีวิตของพวกเขาเรียบง่าย ไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากนัก แต่ก็พอมีพอกินจากแรงกายของเจ้าอิดที่ขยันขันแข็ง เจ้าอิดเป็นชายหนุ่มรูปร่างกำยำ ผิวคล้ำจากควันถ่านที่ต้องอยู่ใกล้ไฟทุกวัน แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในตัวเขาไม่ใช่แรงกายหรือหน้าตา หากแต่เป็นวาจาอ่อนหวาน ที่ใครได้ฟังเป็นต้องยิ้มพึงใจ เขาพูดจาไพเราะจนคนในตลาดยังเรียกเขาว่า เจ้าอิดปากหวาน เพราะไม่ว่าพูดกับใคร เขาก็มีถ้อยคำเรื่อนหูให้คนฟังรู้สึกดีเสมอ ต่างจากเมียของเขา นางรื่น หญิงบ้านนาที่ซื่อและพูดตรงไปตรงมา บางครั้งคำพูดของนางฟังเหมือนแข็งกระด้าง แต่จริงใจไม่มีเล่ห์เหลี่ยม นางรักผัวและลูกยิ่งกว่าอะไรในโลก ก่อนที่จะตั้งครรภ์นางมักจะทำกับข้าวใส่ห่อนำไปส่งให้เจ้าอิดที่โรงเผาถ่านในตอนเที่ยงทุกวัน แต่หลังจากคลอดลูกได้ไม่นาน นางรื่นก็เริ่มเหนื่อยง่าย ทั้งเลี้ยงลูกทั้งทำงานบ้าน เวลาจะออกไปส่งข้าวให้ผัวเหมือนแต่ก่อนก็แทบไม่มี นางจึงเปลี่ยนวิธี โดยทำกับข้าวเตรียมไว้ตั้งแต่เช้ามืด ใส่ห่อ ผูกเชือกอย่างดี ฝากให้เจ้าอิดนำติดตัวไปกินเองที่โรงเผาถ่าน วันแรกที่นางรื่นไม่ได้ไปส่งข้าว เจ้าอิดก็ยังยิ้มอ่อนหวาน บอกกับเมียว่า ไม่เป็นไรดอกแม่รื่น เอ็งอยู่เลี้ยงลูกเถอะ ข้าเดินไปเองได้ ข้ารู้ว่ากับข้าวฝีมือเอ็งอร่อยกว่าของใครในตลาดแน่ๆ นางรื่นยิ้มอย่างอบอุ่น เพราะรู้ดีว่าผัวของตนเป็นคนพูดจาดีเสมอ แต่ในใจนางก็รู้สึกห่วง เพราะโรงเผาถ่านอยู่ลึกในป่า กว่าจะถึงต้องเดินไกลหลายกิโลเมตร เจ้าอิดหาบถ่านออกไปขายในตลาดเกือบทุกวัน ด้วยวาจาที่อ่อนหวาน เขามักได้ราคาดีกว่าชาวบ้านคนอื่น พ่อค้าแม่ค้าในตลาดต่างชอบคุยกับเขา โดยเฉพาะแม่ค้าสาวๆ ที่มักหัวเราะคิกคัก เวลาเจ้าอิดพูดจาเอาใจ หลายคนแอบพูดกันในตลาดว่า เจ้าอิดปากหวานนัก พูดกับผู้หญิงคนไหนก็ทำให้เขายิ้มได้ทั้งนั้น แต่เจ้าอิดไม่ใส่ใจคำพูดนั้น เขาคิดเพียงว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แค่พูดดีให้คนฟังสบายใจก็เท่านั้น หาใช่เรื่องผิดอะไรไม่ กระนั้น สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ วาจาหวานหากใช้เกินพอดี บางครั้งก็อาจนำภัยมาสู่ตนเองได้โดยไม่รู้ตัว เสียงหัวเราะของหญิงสาวในตลาด กับรอยยิ้มของเจ้าอิดในวันนั้น คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
ตั้งแต่เช้าวันนั้น ตลาดบ้านทุ่งไผ่ก็มีเรื่องให้พูดกันสนุกปาก ไม่ใช่เพราะของขายขาดตลาด แต่เป็นเพราะนางแป้งร่ำ หญิงม่ายสาวสวยแห่งตลาด ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดงามพริ้ง กับความมั่นใจในตัวเอง นางเริ่มทำตัวผิดแปลกไปจากทุกวัน ปกตินางแป้งร่ำจะขายขนมกล้วยกับขนมตาลอยู่แถวหน้าวัด ยิ้มแย้มกับทุกคน แต่ระยะหลังนี้ ใครผ่านไปมา ก็เห็นว่านางมักจะเหลียวมองไปทางโรงเผาถ่านของเจ้าอิดอยู่บ่อยๆ บางครั้งก็แอบถอนหายใจ หรือไม่ก็อมยิ้มคนเดียว เหมือนคนมีความลับในใจ สาเหตุนั้นไม่มีใครไม่รู้ เพราะเจ้าอิดปากหวานนั่นเอง เจ้าอิดเป็นชายหนุ่มอารมณ์ดี พูดกับใครก็ไพเราะเสมอ วันหนึ่ง เขาแค่พูดกับแป้งร่ำตอนซื้อขนมว่า ขนมกล้วยเจ้า อร่อยแท้ นุ่มหวานเหมือนรอยยิ้มเจ้าเลยแม่แป้งร่ำ ถ้อยคำง่ายๆ จากปากชายเผาถ่านที่มีกลิ่นควันไฟติดกาย แต่เต็มไปด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนนั่นเอง ที่ทำให้หัวใจของหญิงม่ายอย่างแป้งร่ำหวั่นไหว คำพูดที่คนอื่นอาจฟังแล้วเฉยๆ แต่นางกลับเก็บไปคิดถึงทั้งวันทั้งคืน คืนแล้วคืนเล่า แป้งร่ำนั่งอยู่ริมเตา กลิ่นขนมตาลลอยอวน แต่ในใจกลับมีแต่ใบหน้าและน้ำเสียงของเจ้าอิด เขาพูดกับเราดีอย่างนั้น หรือว่าเขาจะมีใจ คำถามนี้วนเวียนอยู่ในหัวของนางไม่จบสิ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง นางได้ยินจากปากพ่อค้าคนหนึ่งว่า เมียเจ้าอิดไม่ได้มาส่งข้าวให้ผัวตั้งแต่คลอดลูกแล้ว เห็นว่าเหนื่อยเลี้ยงลูกอยู่เรือน นั่นแหละคือช่องทางที่นางแป้งร่ำเห็นว่าเป็นโอกาสทอง นางตั้งใจจะไปส่งข้าวให้เจ้าอิดแทนเมียของเขา โดยอ้างว่า ผ่านมาแถวนั้นเลยถือมาฝาก วันรุ่งขึ้น ยามแดดยังไม่แรง นางแป้งร่ำแต่งตัวงามผิดจากทุกวัน ผ้าซิ่นใหม่ลายดอกเอื้อง ผ้าสีสดคลุมไหล่ เดินถือปิ่นโตสีทองแดงวิบวับ มุ่งหน้าไปยังโรงเผาถ่านที่อยู่หลังป่าละเมาะ เสียงขวานฟันไม้ดัง ฉึกฉึก เจ้าอิดกำลังสับฟืนใส่ตำ พอหันมาเห็นแป้งร่ำ ก็ถึงกับนิ่งอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง อ้าว แม่แป้งร่ำ มาถึงนี่มีธุระอะไรกันหรือ อีฉัน เอาข้าวมาฝากเจ้าค่ะ เห็นว่าพี่อิดทำงานเหนื่อยทุกวัน กินแต่อาหารเย็นชื่อสังสาร ก็เลยต้มแกงมาให้ เจ้าอิดยิ้มจืดๆ ในใจแอบหวั่น เพราะรู้ดีว่าถ้ามีใครเห็น อาจเอาไปพูดให้เสียหายได้ ไม่เป็นไรดอกแม่แป้งร่ำ ขอบใจมาก แต่มันไม่ควร เอ็งเอาไปเถอะ ข้ามีข้าวของข้ากินอยู่แล้ว แต่แป้งร่ำไม่ฟัง กลับยิ้มหวานแล้ววางปิ่นโตไว้ตรงหน้า ข้าวมันสุกใหม่ๆ ลองชิมดูสักหน่อยเถอะเจ้าค่ะ ถ้าไม่อร่อยข้าจะเอากลับไปอย่างแน่นอน นางพูดพลางหัวเราะเสียงใส ชายหนุ่มจึงเกรงใจรับไว้ ด้วยคิดว่าคงไม่มีอะไรเกินเลย แต่สิ่งนี้เองกลับกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้โรงเผาถ่านแห่งนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คนงานสองสามคนที่อยู่แถวนั้น แอบมองกันตาโต บางคนถึงกับกระซิบหัวเราะ ฮึ นึกว่าโรงเผาถ่านจะได้กลิ่นถ่านเท่านั้น ทีนี้ได้กลิ่นน้ำอบด้วยละมั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า ข่าวลือแพร่ไปทั่วตลาดอย่างรวดเร็ว ว่านางแป้งร่ำไปส่งข้าวให้เจ้าอิดถึงโรงถ่าน พวกชาวบ้านต่างเอาไปพูดต่อ บ้างก็ขบขัน บ้างก็ซุบซิบ วิพากษ์วิจารณ์นางรื่นที่ปล่อยผัว จนคนอื่นมาอ่อยถึงที่ ฝ่ายเจ้าอิดเองก็เริ่มอึดอัดใจ เขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับแป้งร่ำเลยทักนิด แต่ความอ่อนโยนในวาจา และความไม่เด็ดขาดของเขา กลับทำให้นางเข้าใจผิดไปไกล เย็นวันนั้น เมื่อกลับถึงเรือน นางรื่นเห็นสามีถือปิ่นโตทองแดงมาด้วย ก็ถามด้วยความสงสัย นั่นของใครกันพี่อิด ข้าจำได้ว่าของเราไม่มีแบบนี้ เจ้าอิดอึกอักอยู่นาน ก่อนตอบเบาๆ ของแม่แป้งร่ำ เขาผ่านมาทางโรงถ่าน เห็นข้าทำงานก็เลยเอาข้าวมาให้ ดวงตาของนางรื่นนิ่งงันไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบ ข้าวของข้าไม่อร่อยหรือไง ถึงต้องให้หญิงอื่นเขาเอามาให้กิน เจ้าอิดรีบส่ายหน้า ไม่ใช่ดอกแม่รื่น ข้าก็แค่เกรงใจ ไม่ได้คิดสิ่งใดเสียหน่อย นางรื่นพยักหน้าเบาๆ แต่ในใจกลับรู้สึกเจ็บลึกอย่างบอกไม่ถูก เกรงใจ กับเมียเอ็งไม่เกรงหรือ คำพูดของนางรื่นในวันนั้นทำให้เจ้าอิดนิ่งไปนาน เขาเริ่มรู้แล้วว่า วาจาหวาน ที่เขาคิดว่าเป็นเพียงไมตรีเล็กน้อย นั้นอาจกำลังกลายเป็นหนามทิ่มแทงหัวใจคนที่รักเขาที่สุด โดยไม่รู้ตัว
แดดยามบ่ายส่องลอดใบไม้ลงมาที่โรงเผาถ่าน กลิ่นควันฟืนลอยอ้อยอิ่งในอากาศ เจ้าอิดกำลังใช้แรงฟาดขวานใส่ไม้ซุง เสียงดัง ฉึก ฉึก สะท้อนก้องในโรงเรือนเก่าๆ ข้างเตามีหญิงคนหนึ่ง นั่งพับเพียบอยู่ในร่ม เธอคือนางแป้งร่ำ หญิงม่ายผู้หลงใหลในถ้อยคำอ่อนหวานของชายเผาถ่าน นางมานั่งอยู่ตรงนั้นแทบทุกวัน บางครั้งถือห่อข้าวมาฝาก บางทีก็แค่ยกขันน้ำเย็นมาให้ แล้วก็นั่งมองเจ้าอิดเงียบๆ ด้วยแววตาหวานลึก จนคนงานทั้งโรงรู้กันหมด แต่เจ้าอิดเองนั้นกลับรู้สึกอึดอัดใจนัก เขาพูดกับนางหลายครั้งให้กลับบ้าน อย่ามาให้ใครเขาครหา แม่แป้งร่ำ เอ็งอย่ามาบ่อยนักเลย คนเขาจะนินทาเอาได้ ข้ามีเมีย มีลูกแล้ว แต่คำเตือนนั้นเหมือนลมพัดผ่านหู แป้งร่ำกลับหัวเราะเบาๆ แล้วตอบอย่างไม่สะทกสะท้าน คนจะพูดยังไงก็ช่างเขาเถอะพี่อิด ข้ารู้แต่ใจของข้าเท่านั้น ข้าห่วงเอ็ง อยากเห็นเอ็งกินอิ่ม ทำงานสบายใจ เจ้าอิดได้แต่ถอนหายใจ เขาไม่รู้จะพูดอย่างไร โดยไม่ให้หญิงสาวเสียหน้า เวลาผ่านไปจนสายลมพาเอาความร้อนของเตาเข้ามาประทะผิว วันนั้นเอง ฟ้าชะตาก็เหมือนจะเล่นตลก ขณะที่แป้งร่ำกำลังนั่งยิ้มละไม มองเจ้าอิดทำงานอยู่นั้น เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นมาจากทางเดินดินหน้าโรงถ่าน เป็นนางรื่น เมียของเจ้าอิดนั่นเอง นางอุ้มลูกวัยขวบเศษ แนบบก เดินตรงเข้ามาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตาเย็นชา นางวางสำรับข้าวที่ห่อด้วยใบตองลงบนตั่งไม้เสียงโครม จนฝุ่นปลิวกระจาย เสียงนั้นดังจนคนงานที่กำลังแบกฟืนอยู่ถึงกับชะงัก หันมามองเป็นตาเดียว บางคนสบตากันแล้วค่อยๆ เดินหนีออกไป อย่างรู้ดีว่าต้องเกิดเรื่องแน่
นางรื่นเอ่ยเสียงเรียบ แต่ฟังแล้วเย็นวาบ เจ้าเอาข้าวของเจ้ากลับไปเสีย แม่แปงรำ นี่ผัวของข้า ข้าจะดูแลเอง โรงเผาถ่านทั้งโรงเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงไฟแตกเปรี้ยๆในเตา แปงรำหันมามองนางรื่น ยิ้มมุมปาก พลางยืดอกขึ้นอย่างถือดี ข้าตั้งใจทำมาให้พี่อิดแล้ว ข้าไม่เอาคืนหรอกนะ คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย เจ้าอิดรีบเดินเข้ามาระหว่างหญิงทั้งสอง พยายามเอ่ยไกล่เกลี่ย เอ็งอย่าพูดอย่างนั้นเลยแม่แป้งร่ำ เดี๋ยวคนจะมองไม่ดี โรงเผานี่มันอบอ้าวนัก กลับบ้านไปเถอะ เดี๋ยวผิวงามๆของเอ็งจะเสียเอา เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนตามนิสัย แต่ครานี้คำพูดที่คิดว่าดี กลับกลายเป็นมีดที่ทิ่มหัวใจของเมียแท้ๆของเขา นางรื่นหันมามองหน้าผัว ดวงตานั้นมีทั้งความน้อยใจและโกรธเจือปน ข้าอุ้มลูกมาหาถึงนี่ ยังไม่เคยได้ยินเอ็งพูดว่าสงสารข้าสักคำ แต่พอเป็นหญิงอื่น เอ็งกลัวผิวงามเขาจะเสียหรือ คำพูดนั้นทำให้เจ้าอิดพูดไม่ออก แปงรำเองก็สะอึกไปเล็กน้อย แต่ความหลงมัวเมาในใจ กลับทำให้นางยิ่งรู้สึกอยากเอาชนะ ข้าก็แค่หวังดี ไม่ได้แย่งผัวใครเสียหน่อย ถ้าเมียวดีจริง ผัวเขาจะต้องให้หญิงอื่น เอาข้าวมาให้หรือ ทันทีที่สิ้นคำ เสียงฝ่ามือของนางรื่น ก็ดังเพี้ย กระทบแก้มของแป้งร่ำเต็มแรง เสียงนั้นก้องไปทั่วโรงเผาถ่าน เอ็งอย่ามาพูดจาดูถูกข้า ข้าอาจไม่สวย ไม่หวาน ไม่พูดจาปากหวานเหมือนบางคน แต่ข้ามีศักดิ์ศรี แปงรำหน้าแดงก่ำ ทั้งจากความอับอายและความโกรธ รีบวิ่งหนีออกจากโรงเผาถ่าน น้ำตาคลอ ดินแดงปลิวตามเท้านางหายลับไปกับแสงแดด เจ้าอิดยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เหมือนคนถูกฟาดด้วยฟืนร้อนๆ ทั้งจากความอายและความรู้สึกผิด เขาหันไปมองเมียที่ยืนอุ้มลูก น้ำตาคลอเบ้า แม่รื่น ข้าผิดเอง ข้าปากดีเกินไป ไม่รู้ว่าคำพูดของข้ามันอาจทำร้ายใจคนที่ข้ารักที่สุด นางรื่นเม้มปากแน่น และพูดเพียงสั้นๆ ต่อไปเอ็งก็จำไว้ ถ่านมันร้อนเพราะไฟ แต่หัวใจคนมันร้อนเพราะคำพูด สิ้นคำนั้น นางก็อุ้มลูกเดินจากไป ปล่อยให้เจ้าอิดยืนอยู่กลางกลุ่มควันจางๆของเตาถ่าน ที่ตอนนี้เหมือนล้อมรอบเขาไว้ด้วยไฟแห่งการสำนึก
หลังเหตุการณ์ในโรงเผาถ่านผ่านไปหลายวัน ข่าวลือเรื่องนางรื่นตบหน้าแป้งร่ำก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน เสียงซุบซิบนินทามีทั้งเห็นใจและซ้ำเติม แป้งร่ำแทบไม่กล้าออกจากบ้าน นางนั่งก้มหน้าอยู่ในเรือนเก่าของตนทั้งวัน น้ำตาแห้งไปกับเสียงสะอื้น ส่วนนางรื่นก็ยังคงเงียบไม่พูดเรื่องนั้นอีก แต่เจ้าอิดกลับนอนไม่หลับทุกคืน ความรู้สึกผิดกัดกินใจ เขาไม่อยากให้เรื่องจบลงด้วยความขมขื่น ในเช้าวันหนึ่ง เจ้าอิดจึงตัดสินใจเดินทางไปยังเรือนของแป้งร่ำ เขาไม่ได้ไปคนเดียว แต่พาแม่ผินมาด้วย เพื่อให้เป็นพยานและผู้ใหญ่ช่วยไกล่เกลี่ย ระหว่างทางแม่ผินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่แฝงความเมตตา อิดเอ๋ย คำพูดของคนมันเหมือนไฟ ถ้าใช้ดีมันก็ให้ความอบอุ่น แต่ถ้าใช้ผิดมันก็เผาใจคนได้ จำไว้ลูกเอ๋ย เจ้าอิดพยักหน้ารับเงียบๆ มือที่ถือห่อของฝากสั่นเล็กน้อย เขารู้ดีว่าเรื่องนี้เขาเองก็มีส่วน เมื่อเดินไปถึงเรือนของแป้งร่ำ ก็เห็นหญิงสาวนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ข้างพ่อของนาง ตาเฒ่าส่ง ชายชราผู้มีใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยจากแดดและควันไฟ พอเฒ่าส่งเห็นหน้าเจ้าอิด แม่ผินก็ค้อมหัวไหว้ ตาเฒ่าส่ง ข้ามาขอคุยด้วยดีๆ อยากให้เรื่องนี้จบลงด้วยความเข้าใจ เฒ่าส่งถอนหายใจยาว มองเจ้าอิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงเรียบ เอ็งกับแม่ผินนั่งก่อนเถอะ ไม่มีใครถือโทษโกรธแค้นหรอก เรื่องคนหนุ่มสาว มันก็แค่ลมผ่านหู แต่ถ้าปล่อยไว้โดยไม่พูด มันก็จะกลายเป็นไฟเผาทั้งเรือน ทุกคนนั่งลงบนแคร่ไม้เก่า เจ้าอิดก้มหน้ามองพื้น แล้วพูดด้วยเสียงสั่นแต่หนักแน่น แม่แป้งร่ำ ข้าอยากมาขอโทษ ข้าไม่เคยคิดเกินเลยกับเอ็งเลยสักนิด ข้ารักเมีย รักลูก ข้าอาจพูดจาดีเกินไปจนเอ็งเข้าใจผิด ข้าผิดเองที่ไม่รู้จักวางขอบเขตของคำพูด แป้งร่ำที่นั่งเงียบอยู่นานเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงช้ำจากการร้องไห้ ข้าผิดเองพี่อิด ข้าคิดไปเองทั้งหมด คำพูดเอ็งมันชวนให้ใจหลง ข้าหลงในความอ่อนโยนนั้น ไม่ทันคิดว่ามันแค่ไมตรีของคนดี ข้าอาย อายเหลือเกินที่ไปทำให้นางรื่นเสียใจ
แม่ผินพยักหน้าช้าๆ แล้วพูดเสริมด้วยเสียงอบอุ่น รู้ผิดแล้วแก้เสียลูกเอ๋ย ไม่มีใครไม่เคยพลาด แต่สำคัญคืออย่าให้ความหลงมาบังใจอีก เฒ่าส่งก็พูดบ้าง พลางเอื้อมมือแตะไหล่ลูกสาว จำไว้นะแป้งร่ำ คนที่พูดดีไม่ได้แปลว่าเขาคิดดีต่อเราเสมอ ต้องดูที่ใจเขาไม่ใช่ที่ปาก บรรยากาศรอบแคร่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมพัดยอดไม้ไหวเบาๆ แป้งร่ำก้มกราบตาเฒ่าส่งและแม่ผิน แล้วหันไปพูดกับเจ้าอิดอย่างหนักแน่น ข้าสัญญา ต่อไปนี้ข้าจะไม่เข้าไปรบกวนเอ็งกับเมียอีก จะถือว่าเรื่องนี้ไม่มีวันเกิดขึ้น ข้าจะอยู่ของข้าอย่างสงบ เจ้าอิดพยักหน้ายกมือไหว้ตอบด้วยความสำนึกในใจ ขอบใจแม่แป้งร่ำ ข้าขอให้เอ็งพบความสุขในทางของเอ็งเถิด วันนั้นสายลมเย็นพัดโชยเอื่อยๆ รอบบ้านของแป้งร่ำ ราวกับธรรมชาติต้องการบอกว่าเรื่องราวขมขื่นได้จบลงแล้ว เจ้าอิดกลับเรือนพร้อมแม่ผิน ด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม เขากลับไปกอดเมียและลูกไว้แน่นพร้อมเอ่ยเพียงประโยคเดียวที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ต่อไปนี้ข้าจะพูดน้อยลง แต่ทำให้มากขึ้น จะให้ความหวานอยู่ในใจ ไม่ใช่แค่ที่ลิ้น